สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดชอบถ่ายวิดีโอนะครับต้องดูคลิปนี้เลย เวลาที่เราถ่ายนะครับปัญหาที่เราจะเจอกันเป็นประจำคือภาพวิดีโอมันค่อนข้างที่จะสั่นไหวเวลาดูนี่ก็จะปวดหัวนะส่วนวิธีการแก้ไขผมสามารถใช้ในส่วนของ Google Photo เพื่อทำการแก้ไขได้เหมือนภาพตัวอย่างที่เพื่อนๆได้ดูนี้ถ้าจะทำอย่างไรให้มาดูในส่วนของคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ เราจะทำการแก้ไขผ่านแอปพลิเคชัน Google Photo กันนั่นเองนะครับในขั้นตอนแรกเปิด Google Photo ขึ้นมาเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะทำการปรับหรือว่าแก้ไขนั่นเอง แตะที่วิดีโอเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ จะมีวิดีโอตัวอย่างให้เราไปแตะที่วิดีโอเสร็จแล้วดูด้านล่างมันจะมีคำว่าแก้ไขขีดๆแบบนี้นะก็สามารถมาแตะตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้คือสัญลักษณ์ของลดการสั่นไหวของวิดีโอแตะตรงนี้จะทำการประมวลผลหรือว่าแก้ไขปรับแต่งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็รอกันสักพักนึงหลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้วิดีโอที่ลดการสั่นไหวนะครับเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็ทำการกดบันทึกได้เลย เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาวิดีโอนี้ไปใช้งานกันได้แล้วนะครับโอเคนะครับลองไปใช้งานกันดูนะสวัสดีครับ